นี่ปลูกกล้วยนะคะ วันนี้ที่สี่ธันวา วันส่วนนี้เราไม่ได้ใช้รถไถ เพราะว่าดินมันค่อนข้างร่วนดีอยู่ ปลูกง่าย อืม คนงานจะปลูก ขุดกบ อันนี้หน่อเพิ่งขุดใหม่ๆได้สองสามวัน หน่อสดเนาะ ดูคนทำงาน อันนี้ค่าจ้างหลายบาทนะเด็กคนเนี้ย ค่าจ้างหลายบาทมาก ขยันมากเลย คนเนี้ย <laughs> ขยันขยันเนาะ ขยันมาก เก่งมากเลยตบมือก่อน โอ้หมดสงสัยต้องหมดไอติมหลายแท่ง